อันนี้เม็ดสุดท้ายของลูกที่กระรอกเจาะนะครับเพื่อนๆ เนื้อสวยมากเลยนะ เนี่ยนะครับ เรียบร้อยนะ กระรอกเจาะเขาก็แบ่งให้เราทานนะครับ เนี่ยที่เหลือยังนี่ลูกเล็กนะ ก็ได้เป็นสิบเม็ดนี่ลูกใหญ่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเหมือนกันนะ ได้เยอะครับเพื่อนๆ ไม่ต้องกังวลนะ ถึงจะมีกระรอกเราก็ยังได้ทานเขาทานไม่หมดนะ สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ ระหว่างที่รอทุเรียนร่วงก่อนจะ สิบเอ็ดโมงเที่ยงเนี่ย เดี๋ยวเรามาแกะ เจ้าลูกเล็กๆใหญ่ๆสองลูกนี้ที่โดนกระรอกเจาะกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเอา ขั้วเขาออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากลูกใหญ่ดีกว่า นะ ขนาดพูที่เขากินเนี่ย ก็ยังเหลืออยู่เม็ดหนึ่งนะครับ เนี่ยนะ อยู่ข้างในนะครับ กระรอกข้อดีเนาะเขากินแบบทีละพูอ่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีเหลือให้เราไว้แบบ เนี่ยนะครับ ลูกนี้ดูครับเป็นดาวห้าแฉกสวยมากๆเลยนะ เห็นไหมครับเพื่อน เขากินไปพูเดียวนะ แล้วก็เหลืออยู่เม็ดหนึ่งข้างในอ่ะ ผมลองเอานิ้วจิ้มดูแล้วก็ยังนิ่มๆแล้วนะครับ แสดงว่าเขาเลือกลูกสุกกินอ่ะนะครับ เขาก็มาแบ่งกินบ้างนะ ตามธรรมชาตินะครับเพื่อนๆ เพราะเราปลอดสารเนาะ เขาก็อร่อยของเขานะครับ เนี่ยเพื่อนๆวิธีง่ายๆนะครับ เอามีดเนี่ย ถ้าเป็นอิโต้ดีเลยนะครับ เพราะเขาแข็งแล้วเราจะได้บิดนะครับ เจาะไปตรงที่ระหว่างรอยเนี่ย เขาเป็นรอยเห็นชัดอยู่แล้วเห็นไหมครับเพื่อนๆ เนี่ยนะ แล้วก็บิดนะ ลูกนี้น่าจะยังแข็งพอสมควรนะ เนี่ยบิดประมาณนี้นะครับเพื่อน น่าจะออกยากหน่อย เดี๋ยวลองดู โอเค ยังแข็งอยู่ เดี๋ยวอาจจะยาก เดี๋ยวจะใช้เวลาเยอะนะครับสำหรับคลิปงั้นเอาลูกเล็กก่อนละกันนะครับเพื่อนๆ ลูกเล็กก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยนะ เป็นแฉกๆนะ เขาก็กินไปพูเดียวเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ เจาะไปตรงกลางเนี่ยนะครับ ผมว่าเขาค่อนข้างจะกิน ลูกที่กำลังจะแบบจะสุกหามๆอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ย ก็จะค่อนข้าง อ่า หลุดออกมาละ เดี๋ยวนะครับ เนี่ยนะครับเพื่อน เห็นไหม นี่ฮะที่เขากินไปเนาะ ส่วนอันนี้ก็เหลือไว้ เนี่ยนะครับ นี่ก็เหลือให้เราเนาะ เห็นไหมครับ เขาจะไม่เจาะจนทำลายอ่ะ มันก็จะได้ของที่ยังดีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นที่กระรอกเจาะเนี่ยก็ไม่ได้เสียหายไปถึงภูอื่นนะครับ เพื่อนดูเห็นไหมฮะ ก็ยังมีความแห้งอร่อยนะ เนี่ยนะครับ หลายเม็ดเนาะ เดี๋ยวถอดถุงมือก่อน จะได้ อ่า เนี่ยนะครับ ผมจะซูมให้เพื่อนดูนะ อ่า เนี่ยนะ เห็นไหมครับ ไม่เสียหายนะ เขาก็กินแบบที่เขากินอะเหลือไว้ตั้งเยอะนะครับ อืม เนี่ยเพื่อนก็ ถ้าเพื่อนอยู่บ้านก็แบะเนี่ยนะพอเราเปิดได้แล้วใช่ไหมฮะ ทีนี้พูต่างๆมันก็แบะง่ายละ เราค่อยกดไปตรงกลางอย่างเงี้ยครับ เขาก็จะฉีกแล้วนะ เห็นไหม เนี่ยนะครับ ก็แบะออกเลยนะ เพราะเปลือกเขาบางนะครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหม ไม่ยากนะครับ เป็นทุเรียนที่ปอกง่ายนะ อ่า อ่า ลูกนี้ก็ ประมาณนี้ อ๋อ นี่มีพูเล็ก แต่คิดว่าไม่น่าจะมีเนาะ เดี๋ยวลองแบะดู อ๋อ ยังอุตส่าห์มีนะครับ เล็กๆก็ยังซ่อนอยู่นิดนึงนะ ก็ทานได้แบบ นิดๆหน่อยๆ เนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะ ที่กระรอกเจาะก็ ถือว่าแบ่งเข้าไปเนาะ เนี่ย ตรงเนี้ยก็แบ่งเข้าไปเนาะ ที่เหลือเราก็ยังได้ตั้งหลายเม็ดนะครับ อืม นี่คือที่เหลือจากกระรอกนะเพื่อนๆนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เม็ดนะ ถ้าของเขากินไปก็น่าจะสักสามเม็ด เป็นลูกหนึ่งก็ประมาณสิบเม็ดนะครับ สิบ สิบเอ็ด เม็ดเนี่ย อยู่ราวๆนี้แหละนะ กินอร่อยอร่อยนะครับ ในอย่างเนี้ยมีแต่เนื้อไม่มีเม็ดนะ บางเม็ดก็ไม่รีบๆเงี้ยก็อร่อยนะครับ เดี๋ยวไปเล่นกับลูกใหญ่กันดีกว่า ลูกใหญ่น่าจะแข็ง นิดนึง ดูแล้วว่า มีความยังเขียวอยู่นะครับ ถ้าออกเป็นสีน้ำตาลเนี่ยจะจะแกะง่ายเนาะ พอเป็นลูกที่ยังแข็งอยู่ก็ จะยากนิดนึง แต่ก็ยังน่าจะได้นะครับ ก็ต้องใช้แรงเยอะพอดีตั้งขากล้องขวางด้วย สวิงมือไม่ค่อยได้เต็มที่นะ อ่า โอ้โห เอาเป็นว่าเดี๋ยวผม ทำคลิปแค่ประมาณนี้ก่อนนะครับ คลิปมันจะเริ่มยาวละนะ เอาเป็นเห็นลูกเล็กก็โอเคแล้วนะเพื่อนเนาะ เนี่ยนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ลูกใหญ่ก็จะเยอะกว่านะ แต่ที่จะบอกก็คือว่าถึงกระรอกจะเจาะไปนะครับ บางส่วนเนี่ย แต่เขาจะกินเป็นพูนะ เพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือก็จะทานได้นะครับ ไม่เสียอะไรนะครับ แต่ผมจะไม่ส่งให้เพื่อนๆนะแบบนี้ ผมจะเก็บไว้ทานเองนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ กับทุเรียนอินทรีย์บ้านสวนลุงติ่งนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับเพื่อนๆ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ แกะมาแล้วนะครับเพื่อนๆ ลูกใหญ่ที่กระรอกเจาะไปนะครับ เนี่ยเขากินไม่หมดนะ เหลือเม็ดหนึ่ง ในพูนี้นะครับ เขาก็กินแค่นี้แล้วก็ทิ้งลงมานะครับ ลูกก็ร่วงลงมาเนี่ย ก็จะได้พูนี้ออกมาเห็นไหมครับ นี่คือพูที่ไม่เสียหายนะ ก็คือเขากินไปพูเดียวนะครับ พูนี้ก็ยัง อร่อยอยู่นะครับ เนื้อเยอะด้วยนะครับ ลูกใหญ่ แยกไปนะ โอเคนะครับเพื่อน เนี่ยก็ประมาณนี้แล้วที่เหลือเราก็เรื่อยๆนะครับ